ถ้าให้เทียบฮะสวชุดนี้ที่ผ่านการเลือกกันเองมา
ครับ ครับ
กับสวชุดของคุณดิเรกฤทธิ์ที่200 ท่านใช่ไหมฮะที่เลือกมาแล้วก็50ที่เลือกกันมาเองแล้วก็คสช.มาจิ้มอีกทีนึงเนี่ย เอาณวันนี้นะฮะณวันนี้ก่อนเนี่ยให้มองสถานการณ์ของทั้งสองชุดเนี่ย ชุดไหนเป็นยังไงบ้างฮะถ้าเทียบกัน
อ๋อคืออย่างนี้ มีส่วนได้เสียอาจจะพูดแล้วคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกอย่าง
<laughs> อันนี้เป็นความเห็น
นะแต่ผมเรียนอย่างนี้ว่าในเรื่องคุณสมบัตินี่แล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อะไรต่างๆระดับหนึ่งเนี่ย ผมก็เรียนว่า เรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับการยอมรับระดับหนึ่งนะเพราะว่าไอ้คนที่เขาไปสรรหามาเนี่ยไม่ใช่ไม่มีภูมิหลังอะไรเลย
ครับ
เราสามารถเนี่ยค้นอินเทอร์เน็ตดูวิกิพีเดียอะไรต่างๆได้
ดูประวัติได้ครับ
นี่ก็ผมคิดว่าแล้วก็ผลงานเนี่ยผลงานก็ จะเห็นได้ว่าหลายเรื่องก็ทำเรื่องที่มีสาระ
ครับ
นะแล้วก็ไม่ว่าจะดูเวทีโชว์รูมในตอนอภิปรายอะไรต่างๆหรือประเด็นที่ยกขึ้นมานะหรือประเด็นที่ร้องให้ตรวจสอบนะหรือไปดูรายงานของกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะโดยเฉพาะยิ่งชุดผมเนี่ยทำเรื่องปฏิรูปประเทศเนี่ย13+2 อะไรเนี่ยแต่ละเรื่องเนี่ยมีสาระมาก ถ้าได้เอาไป ย่อยวิเคราะห์ แล้วก็เอาข้อดีของข้อเสนอในรายงานไปทำต่อ
ครับ
นะนี่ผมก็เรียนอย่างนั้นทีนี้ ชุดนี้เนี่ยก็แน่นอนแหละมาคนละแบบกันที่มาคนละต่างกันนะแล้วก็มันก็มีข้อครหาว่าไอ้แบบนี้เนี่ยนะเรื่องการตรวจคุณสมบัติอย่างที่อาจารย์บอกไงว่า10
ครับ
กลุ่มไม่ได้ก็ไปกลุ่มที่ 11 แล้วก็
ไป
ในแต่ละกลุ่มอีกก็คือก็ไม่รู้มีจริงหรือไม่จริงอย่างไรก็ให้คนอื่นเขามารับรองอีกว่าเลี้ยงไก่จริงหรือทำอาชีพนี้จริงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตรงนี้แหละมันเป็นช่องว่างช่องโหว่และก็เป็น ที่ครหาหรือข้อสงสัยหรือข้อกังวลนะว่าจะได้คนที่มีอาชีพนั้นๆตามเจตนารมณ์ที่รัฐธรรมนูญอยากให้เป็นตัวแทนกลุ่มอาชีพมาหรือเปล่า
ครับ
งั้นแล้วผลงานก็สอให้เห็นว่านะหลายๆเรื่องนะที่กลุ่มอาชีพนั้นน่าจะออกมาให้ข้อคิดเห็นออกมาปกป้องออกมาให้ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของรัฐบาลเนี่ย
ครับ
มันก็แหว่งไปนะผมก็เรียนอย่างนี้ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ว่าเขาสักทีเดียวนะ <laughs> ให้เวลายังมีเวลา
เขาเพิ่งมาด้วยฮะ
นะ ก็ให้เวลาก็รอดูว่าสุดท้ายในภาพรวมของการอยู่ในตำแหน่งเนี่ยท่านทำหน้าที่ได้ เต็มภาคภูมิหรือเปล่าแล้วก็เป็นประโยชน์ตามที่ประชาชนคาดหวังหรือไม่ครับ
ครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ